สวัสดีครับ จะพามาดูวิธีแขวนก้อนแบบประหยัด ครับผมใช้เชือกคู่เดียว เชือกคู่เดียวแขวน ตรงกลางก้อน ทำเชือกเป็นห่วงล็อก ครับ เป็นเชือกฟางก็ได้ หรือ อันนี้ผมเอาสายไฟ เนี่ยทำเป็นห่วงล็อก เริ่มแรกก้อนแรกเราล็อกก่อนล็อกที่ก้อนแรก แล้วก้อนสองถัดมาก็ประมาณ3ก้อนหรือ4ก้อนล็อก ครับผม3 ถึง 4ก้อนล็อกได้ เนี่ย เราลูดเข้าไปเราไอ้ตรงเนี้ยเราทำเป็นห่วงมา แล้วก็ลูดเข้าไว้ประมาณ3หรือ4อัน แต่เกิด เราล็อกแล้วมันเหลือ เนี่ยแค่เชือกคู่เดียว ครับผมเนี่ยสองฝั่ง ล็อกแล้วมันเหลือเราก็แกะเก็บ เราทำเป็นห่วงมาเลยใส่เข้าไปประมาณ4อัน เนี่ยครับเป็นห่วงกลมๆให้แคบกว่าก้อนเห็ดหน่อยนึง ครับเนี่ยตรงนี้ ครับ วิธีก็มีแค่นี้ ก็แขวนเพราะว่าก้อนฟางเขาน้ำหนักจะเบา ไม่จำเป็นต้องเอาแป้น ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับเนี่ยทำเชือกแบบเนี้ย แล้วก็จะมีห่วง เราจะเอาเชือกสั้นๆแบบนี้ก็ได้ ครับ เป็นห่วงแต่ผมทำเป็นสายไฟมาเมื่อกี้ลืมเอาให้ดู